ฟินสูตรสตาร์เตอร์
ยินดีต้อนรับสู่โลก Cane Corso World of Cane ประวัติความเป็นมาของเจ้าสุนัข Cane Corso ต้นกำเนิดจากประเทศอิตาลี ชาวอิตาลีได้นำสุนัขสายพันธุ์นี้มาทำสงคราม เจ้า Cane Corso มีลักษณะนี่นิสัยฉลาดหลักแหลม สุขุมนุ่มลึก ไม่มีความก้าวร้าวกับคนในครอบครัว แต่สำหรับคนแปลกหน้า อันนี้ไม่รับประกันนะครับ เพราะเขาเป็นสุนัขสายพันธุ์ อารักขา
สวัสดีครับแฟนๆครับวันนี้ผมจะพาแฟนๆล่องใต้ไปที่เมืองฝนแปดแดดสี่นั่นก็คือจังหวัดระนองนะครับจะพาแฟนๆไปรู้จักกับสุนัขสายพันธุ์ เคน คอร์โซหรือ คาเน่ คอร์โซนะครับเป็นสุนัขสายพันธุ์แปลกที่ถูกนำเข้ามาจากประเทศอิตาลีโดยฟาร์ม Jack Big Dog ไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีชาวอาณาจักรสัตว์เลี้ยงทุกท่านนะครับ ผมแจ็ค เจ้าของฟาร์ม Jack Big Dog ย้อนไปเกือบสิบปีที่แล้วนะครับ ผมก็เลี้ยงสุนัขหลายพันธุ์เหมือนกัน แต่ที่หลักๆสมัยก่อนก็เลี้ยงสายพันธุ์อเมริกันบูลลี่ นะครับ อ่า นี่ฮะ มีข้อมูลเยอะ แล้วก็ ไปประกวดหลายที่มากนะครับ เป็นผู้ชื่นชอบสายพันธุ์อเมริกันบูลลี่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็พัฒนาจากการซื้อหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สมัยก่อนมีเป็นสิบกว่าตัวเลยฮะที่ฟาร์มนะครับ เป็นคนชอบสุนัขสายพันธุ์ใหญ่ เพราะว่าดูแล้วเขามีความสง่างามในการเดินการวิ่งการจูงและมีการเขาเรียกลักษณะการ ปกป้องทรัพย์สินได้นะครับ แล้วก็ปกป้องคนในครอบครัวได้นะ
แล้วจากการเริ่มต้นวันนั้นถึงวันนี้แล้วทำไมถึงคิดที่จะมาเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์ Cane Corso อะค่ะ
ถ้าย้อนไปห้าปีที่แล้วนะครับ สมัยก่อนก็ มีแฟนผมได้ดู อินสตาแกรมนะฮะ แล้วก็มีภาพอยู่ภาพหนึ่งคือ สุนัขยืนกับเด็กนะครับจ้องมองบนกำแพงนะ แล้วก็เราก็ได้แฟนผมก็ได้เจาะข้อมูลไป ว่าเอ้ยทำไม สุนัขนี้มันใกล้ชิดคนเหลือเกินแล้วก็เจ้าของ อินสตาแกรมคนนั้นนะครับเป็นชาวอิตาลีก็ถ่ายคู่กับเด็กบ่อยมากนะครับแล้ว ทางนี้ก็เลยลองลองศึกษาดูพอศึกษาดูอ่าเป็นสายพันธุ์ Cane Corso ประวัติความเป็นมาของเจ้าสุนัข Cane Corso ต้นกำเนิดจากประเทศอิตาลี ชาวอิตาลีได้นำสุนัขสายพันธุ์นี้มาทำสงคราม นะครับแล้วก็เฝ้าแกะเฝ้า ฟาร์มต่างๆและปกป้องทรัพย์สินและคนในครอบครัว ลักษณะสายพันธุ์ของเจ้า Cane Corso มีความนิ่งสุขุมนุ่มลึก เพศผู้ก็จะมีความแตกต่างกับตัวเมีย เรื่องกระดูกและมวลกล้ามเนื้อ จะมีความที่หนากว่าใหญ่กว่า มีความกระตือรือร้นได้ดีกว่า แต่จะไม่ค่อย อ้อนเหมือนตัวเมียมากตัวเมียจะมีความนิ่งกว่าสุขุมกว่ามากแต่เรื่องความดุดันก็พอๆกัน สามารถ นำไปปกป้องทรัพย์สินได้ทั้งตัวผู้และตัวเมีย หน้าตาจะหน้าดุมากแต่ รักเด็กมากนะครับบอกไว้เลยว่ารักเด็กมากน้ำหนักโดยเฉลี่ยของตัวผู้ ก็ห้าสิบถึงราวๆหกสิบกิโลได้ ส่วนตัวเมียก็จะน้ำหนักราวๆสี่สิบห้าถึงห้าสิบกิโล โดยประมาณนะครับ นี่คือตัวผู้ของเราชื่อเจ้าคิลเลอร์นะครับน่ารักมาก จะมีสีใดบ้างก็จะมีสีดำนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำ
อืมยิ้มก่อน
นะสีดำ
น้ำลายเยอะ
แล้วก็จะมีสีโฟปิโน สีโฟปิโนก็คือสี fawn กับสี blue สี blue ก็คือสีเทานะฮะ
อันนี้สี
หรือว่าสี red ดิดก็มีนะครับอ่า สี red ดิดสีดำสีเทาเราก็จะมีสีลายเสือ แดงลายเสือ ดำลายเสือ แล้วก็เทาลายเสือ เจ้า Cane Corso มีลักษณะนี่นิสัยฉลาดหลักแหลมสุขุมนุ่มลึก แล้วก็มีขนที่หยาบแต่หนา ครับแต่ระบายความร้อนได้ดี เรื่องการกินอะไรเขาจะไม่ค่อยจะวุ่นวายรักเด็กมากไม่มีความก้าวร้าวกับคนในครอบครัวแต่สำหรับคนแปลกหน้า อันนี้ไม่รับประกันนะครับ สถานที่ฟาร์มของ Jack Big Dog นะครับ ตั้งอยู่จังหวัดระนองนะครับ ตำบลหงาวก็มาเยี่ยมชมตัวจริงของสุนัข Cane Corso ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เจ็ด แปด แปด สี่ หนึ่ง สาม โทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ Facebook แจ็คอิทธิศักดิ์พิมพ์ได้เลยชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เรามีสุนัขให้ชมตัวเป็นๆนะครับ สัมผัสได้นะครับ สุนัขทุกตัวของผมนำเข้าจากยุโรป ลูกสุนัขของเราก็มีตลอดทั้งปี ฝากติดตามนะครับ ผลงานเรามีเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทางของช่องอาณาจักรสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ
Don't go out too far, they said. You haven't got the power. You'll never make it back.